เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ กลับมากับเกม vainglory นะครับ วันนี้ผมก็แปลกใจไหมครับ ว่าทำไมผมถึงมาอยู่หน้านี้ครับ ก็เนื่องจากอัปเดต patch ใหม่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ เกมนี้ได้มีกล่องมาให้ต่อเลเวลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับ ผมผมลืมอัดคลิปไปนะครับ สี่กล่องแรกนะครับ เรามาเปิดตั้งแต่กล่องที่ห้ากันเลยดีกว่าครับ ไป มา เอาไปไหนก่อนดีครับ ผมไปขวาสุดครับ ไป โอ้ย เจ็ดวันครับ อย่าง อย่างโหด อันนี้ หนึ่งพันอ่ะ กลาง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  เฮ้ย ขอ legend เฮ้ย epic แล้ว เฮ้ย ตอนนี้นะครับผม เออผมอยากได้ skin เกฟนะครับ กับสกาย แล้วก็สองตัวหลักๆครับ ไป โอ้ลิงโก้ครับ ก็ ก็ได้ครับ แต่ผม <laughs> ผมยังไม่มี skin ลิงโก้เลย ใบนี้ต้องแจม โอ้ การ์ด common เซ็งเลย มากล่องเวลหก กล่องธรรม กล่องธรรมดาไม่ได้โหดมาก ปึ๊บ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 อ้าว ไม่ได้ เออ โอ้โห ได้เยอะกว่ากล่องทองอีก โอ้ การ์ด rare เฉยๆครับ rare แล้ว โอ้ การ์ด common รู้เจ็ด เฮ้ย เพื่อนชวนเล่นแป๊บนึงครับ รู้เจ็ด เอ้า มีสามใบ เฮ้ย ไอห้าสิบ อย่างแจม โอ้โห ตบหน้า แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปตอบเพื่อนก่อน มา เปิดกันต่อครับ เวลแปด เฮ้ย เมื่อกี้ได้ ของเมื่อกี้ ดี ดีมากเลยครับ อื้อหือ โอ้โห อีกแล้ว สองพัน แต่อยากได้ไอซ์อ่ะ อ่า legend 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 โอ้ย แคทเธอรีนผมไม่เอาแล้วครับ เผา เฮ้ย ฟอร์เตสได้อยู่ ได้อยู่ เวลเก้าครับ หืม กอรี่หนึ่งหมื่นแล้ว จากตอนแรกผมมีอยู่สามพันนะครับ พันเก้า โห น้อย เฮ้ย เฮ้ย ขอ legend นะ โอ้ <laughs> อะไรวะ อ้าว กล่องทองกล่องนี้ต้องได้ไอซ์กับ legend ไม่งั้นมีหัวร้อน ใบล่างสุดเลย โอ้ย โห ดูดิ กล่องทอง กล่องทองได้เงินน้อยกว่ากล่องเงินอีกอะอะไรวะ อันนี้อะ เฮ้ย โอ้โห ไอซ์สองร้อยห้าสิบ ตาโตเลย common ซับ legend เฮ้ย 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 legend โอ้ เพทัลนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่า รีวิวออกไป เผื่อแบบจะได้ดีๆ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห อย่าไปกดเลยรีวิวออลเนี่ย มาทีละใบนี่แหละ บนสุดบ้าง อันซ้าย เฮ้ย เฮ้ย ขอแจมแจม คือ คือ คือเวล เดี๋ยวนะ เวล เวลแปด เวลเก้านี่เปิดได้ดีกว่าเวลสิบสามอีก ต่อ ต่อ ช่างไม่ หัวร้อนเริ่มแล้ว รีเจนเหอะ เออ ขอ แจมแจม yes โอ้โห อยากได้มากเก็บ มา ฟ้า โอ้แบ็คเฟย์เอ้ย ไม่ใช่แบ็คเฟย์อาดาเจโฮ ก่อนรีร้อยเจ็ดให้ เฮ้ย โอ้โห ร้อยสิบสี่ครับ กล่องทอง ใช้นิ้วก้อยกด ปั๊บ อ้าว กดดิ กด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ เดี๋ยวนะ เอ้อทำไมมันใบจิ๋วเหลือเล็กขนาดนั้น งง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ รีเจนเหอะ โอ้ย มาเปิดต่อ เปิดต่อ เมื่อกี้เพื่อนจะชวนเล่นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ย สกาย อ้าว ยังดี ยังดี โอ้ยสัตว์ เฮ้ย มึงเอาดิเอ้ย รีเจน รีเจน แจมแจมมา แมวก็ได้เหรอครับ เฮ้ย คือ ทำไมมันได้น้อยจังอ่ะ ขอไอ ขอไอ โอ้สองร้อยสิบเอง วอล์ก รีเจน อ่า แมว แจมแจมนะ แจมแจมนะ นิ้วกลางไม่เอา โอ้ มา กล่องนี้ใช้จมูกกด เฮ้ย เฮ้ย มา ได้ละ อึ๊บ เออ โอ้ เออ เออ ดีมาก จมูกกู เฮ้ย มา นิ้วตีน นิ้วโป้งกด ปั๊บ เฮ้ย ขวา ขวา ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ โห อ่ะ เฮ้ย เอาสองร้อยเอง เอา เอา ดีเจน โอ้ แบ็ค แบ็คเฟเตอร์ เราจะเก้าแล้ว ใช้ได้กดดีใช้ได้กดดี แบบเป็นเคส ข้อศอกไป อืม อ่ะโอเค ปึ๊บ โอ้ย <laughs> กิดกดติดสองรอบเลยอีเจนนะ โอ้เกฟเอาครับเอาครับ เออยังดีวะได้ไอบ้างห้าสิบ เฮ้ย อีเจนนะ ขอนะ โอ้โหไม่ได้สักทีเลย ไอก็ได้ไอก็ได้เฮ้ยกดโอ้สี่ร้อย กล่องใบสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นกล่องที่เดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับเป็นกล่องที่ดีที่สุดแล้ว มีแค่เวลยี่สิบยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะครับ มาใช้นิ้วกดหน่อย นิ้วซ้ายนิ้วชี้ซ้าย เฮ้ย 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 กล่องม่วงกูยังไม่ได้รีเจนอีกเหรอ เฮ้ยเออ โอ้อาดันผมไม่เล่นครับไม่เอา skin ครับ yes สองร้อยห้าสิบงามใบสุดท้าย พี่ขอแล้วนะ หลับตา อะไรครับ เฮ้ยพัน เฮ้ย เราก็มาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็เราได้เงินมาหมื่นสี่นะครับ ถ้ารวมจากกล่องเก่าๆแล้วหนึ่งถึงสี่ผมเปิดด้วยก็เนี่ยครับหมื่นห้าหมื่นหกครับ ไออีกเจ็ดร้อยหกสิบห้าก็ เอ้า เปิดได้อ๋อเปิดไม่ได้ตกใจ <laughs> ก็แล้วก็มาดูการ์ดกันครับว่าได้อะไรบ้าง ได้แมวมานะครับบิงโก้ แมวอันนี้ บิงโก้แล้วก็ เดี๋ยวนับกันครับหนึ่งสองสาม สี่
Life.
เอ้ามันมี regen เกฟอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยอ๋อนี่ นับไปแล้วลืมหนึ่งสองสาม ได้ regen สี่ใบ อ๋อแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ผมเปิดได้ตอนเวลหนึ่งครับเวลเวลสองครับได้มาห้าใบ ปีกก็ เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเปิดได้ regen ประมาณห้าใบ epic ประมาณ สิบกว่าใบนะครับ ถือว่า ก็ถือว่าดีแล้วแหละครับเกมเขาแจกให้มา เดี๋ยวผมแถมให้ เล่นเล่นกับเพื่อน ก็ถือว่า ก็นะเขาแจกฟรีจะไปเอาอะไรมาก อยากอยากได้ไอเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ได้ lance ครับฮีโร่ใหม่ครับเรามาอ่านกันครับ ตึ๊ดตึ๊ดอ๋อเมื่อกี้ผมอ่านแล้ว passive คือตีหมู่ครับ ได้ lance ยังไม่ ฮีโร่ใหม่ครับไม่ค่อยได้ เรียกว่าเคยเล่นไม่เคยเล่นเลยดีกว่าครับ เพื่อนในเพทัลครับไม่ใช่ตัวถนัดเขาเท่าไหร่ มา ซับเหมือนเดิม เริ่มแล้วเฮ้ยเดี๋ยวปิง บูทก่อนเลยแล้วก็ออกซับเต็มที่แล้วครับ ไป อัพ skill อะไรนำดีวะ อืม skill skill หนึ่งแล้วกันครับ มา เอาโอโซหายโอโซหายยังไง เฮ้ยใจเย็นดิ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เฮ้ยมันมีได้ไงวะ มันมีได้ไงวะ กี่โดนเต็มๆเลย ตีธรรมดาติดโล่นะครับอืมแจ่มจริงๆ โคตรจะแทง โอโซ่หายอีกแล้วเหรอ อะไรวะ <laughs> โอ้ มีแววว่าจะแพ้ ไม่แพ้หรอกอีกฝั่งไม่มีสองคน โอ้เซ็งเลย โอโซ่หายอ่ะหายไปเลย อะไรวะ อ๋อ บล็อก เอ้ยติดสตันได้ไงชิบหาย โอ้ยเกือบ เฮ้ยอีกฝั่งมันหายไปได้ไงวะ ฮันติมันทำอะไรวะเนี่ย จริงมา ไปตีไป โอ้ยไปแย่งเพื่อนลาด อืมเพื่อนจะตายแล้วดันป้อม <laughs> เฮ้ย โอโซ่มัน เอ เอฟ เค จริงเหรอ ไม่มันเลยเนี่ย โอ้ ระวังระวัง มันอยู่ใกล้ป้อมมัน มันได้เปรียบกว่า มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ปัด โอ้โห ไม่ทันครับ ปัดช้าไปหน่อย โอ้โห ยิงแรงจังวะ เย็ดเข้ มันออกอะไรวะน่ะ โอ้โห โซโลเบสครับ กูจะตายเฮียมันยิงแรงจังวะ สัตว์ มันยิง โอ้ยเฮียเฮียตกใจ <laughs> หรือว่าอีกฝั่งสไนลืมไปไม่มี โอ้มันยิงแรงจังวะ โซโลเบสอันเดียวเลย รูทไป เอ้ย โอ้ย เกือบตาย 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 เอามันให้ โอ้ย เออ นั่นแหละจ้า ดีงาม มึงดันคลิปเร็วๆดี กูสดแล้ว ไปหัวร้อน เฮ้ย เฮ้ย ค้าง ค้าง เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย อีกฝั่งมีสองคน บวกแล้ว บวกแล้ว เนี่ย อืมโห อะไรวะเคสเทลไม่ เขาบวกแล้วมึงอะไรเนี่ย มาซื้อของซับ ability เหรอ After Shock อันเดียวเอาอยู่หรือมั้ง โหซื้อว่าหอไม่ได้ ว่า เคสเทล ไม่เป็นไรครับ ไป หอโคตรสูง กูว่าเคสเทลตายเชื่อปะ ยังยัง ปึ๊บเอ้ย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  ไม่โดนครับ มันเล่นอะไรอ่ะ ไป งาม โอ้ยว้าวอีสัตว์ มันต้อง skill สองมันต้องติดกำแพงครับ กะกะยากหน่อยเนี่ยแต่เทเลเยลก็ต้องล่อต้อนเขาไปริมๆ ไม่งั้นไม่ได้ ดันป้อมดันป้อม อย่าโอ้ยนี่มันยิงเราสี่ร้อยยังยิงไม่ยังยิงแทบไม่ลด ตีแรงมาก ไปมึงอะไรอะเคสเทล ตายตาย เดี๋ยวมึงตายเคสเทล ผมกดฟอร์เทนช้าไปเมื่อกี้ อืมบล็อกบล็อกมัน ออกซีพีเดี๋ยวนี้รู้สึกเหมือน แพทใหม่มันจะปรับแล้วป่ะว่าซี ไม่รู้อ่ะ แต่เดี๋ยวนี้คนเขาก็เล่นเวพอนกันแล้วนะครับที่ผมเห็น นี่เขาเล่นแล้ว ซี พี เฮ้ยมันมามันมา หนีดิ กูว่าแล้วยิงไม่โดน โอ้ <laughs> ครับ ออก โอ้โหกูกดโคตรช้าไอ้ชิบหาย หนี อีสัตว์อย่าอย่าตามกูอย่าตามกูออกไปเฮ้ตัวนี้แม่งป้องกันตัวดีมาก รูทไม่โดน ปัดออกไป skill ulti มันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งผิดทาง เออเฮ้ย เฮเทลดูดูดูมันดูมันเล่น โอ้โหมึงยิงรถแค่นั้นมึงไม่ต้องยิงก็ได้ เฮเทลมันยิงเบาอย่างวะ มึงยิงเบาโอ้ โอ้ ว้าว แล้วแต่เลยเฮเทล โอ้แล้วออกเกาะอย่างหนาแต่งงต้องออกคอกเวิร์กนี่แหละออกทำไม นี่ขนาดสามวีสองเลยเนี่ยมึงยัง ยังตายกันเป็นว่าเล่นเอาเอาไซเลนกูเฉย ไซเลนกูเฉยไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหมันมันวิ่งหนีครับ ยายา รู้สึกเขียเทลนี้ ไม่รู้ว่ะ ช่างมัน เอ้ยไกลไป เฮ้ยบักบักบักยังไหลเลยเมื่อกี้ ถ้าเรารูทมันได้ ถ้าเรารูทมันได้ติดกำแพงไม่สตันด้วย แต่เลนว่าว กลัวอะไรดันไปเลย หนี กิ้ง แหมหนีดีนะตัวเนี้ย เป็นลมที่หนีดีมาก โอ้ยว่าว อ้าวเพื่อนนิ่ง เพื่อนนิ่งเฮ้ย นิ่งเลย โอ้ยโอโซ่หาย ก็คือเดี๋ยว โอโซ่ไม่อยู่ แต่มันยื้อจนได้จนเก้านาทีนี่คือแบบ รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกแย่มาก แต่ไม่เป็นไร ปากถ้าแพ้นี่เงิบนะ เอาเข้าไป เยเทลมันหายตัวแล้วมันอะไรนะ โอ้ หายตัวอย่างเดียวเลยเว้ยแล้วก็ไม่ยิง ออกสองอันเลยเรียบร้อยโอ้เขาสามรุมสองเขายังตีป้อมเราแตกได้ ชักชัก ยังไงยังไงแหละ รูท ปัด กิ้งตีสวยงาม มึงตายสักทีดิวะเออไปปรูดกิ้ง เออไม่ใช่ว่าโอโซแม่งมาตอนนี้ ดีงามแต่มันน่าจะออกไปแหละคือแบบเล่นไม่เป็นอะดูทรงละ ฮีโร่ตัวนี้มันเดินช้านี่หว่าใช่ปะ ไปเฮ้ออ้าวว้าว โอ้โคตรถึกอะ ป้อมมันยิงหกร้อยยังไม่เข้า หนีเลย มันมันสายแท้งเลยอะตัวเนี้ยแท้งเลย แล้วก็มี skill stun สองอันที่ค่อนข้างโหด ดีงามตามท้องเรื่อง เอ เอฟ เค ค่ะ ก็ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับชอบมากๆก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะเริ่มแคสกลับมา cast ฟ้าแล้วฟอกับสลิเตอร์แล้ว ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย